สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว
ววิเลเดอร์ ว
อุปกรณ์เครื่องมือ
เลเดอร์
การใช้นาฬิกาจาก
สวิตเลเดอร์
Shopee อันนี้มารีวิวนะครับ
อืม
สองกล่องนี้ราคา ต่างกัน อันนี้สามร้อย สามร้อยอ่า
อืม
สามร้อยกว่า อันนี้
เหล็ก
เอ้ยไม่ใช่สองร้อยสามสิบกว่านี่สองร้อยหกสิบกว่าอ่าอ่าตรงนี้สามร้อย
เป็นคน ไซ เหล็กไฟเว
สามร้อยสามสิบห้าอันนี้อ่าสามร้อยหกสิบห้าอ่า
ไฟเว
สาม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 ห้าสามหกห้าก็แล้วกัน
เดี๋ยว
แต่ราคาก็จะต่างกันนิดนึงแหละ
รถ
บาทสองบาท จำไม่ได้อันนี้
มามาดู
ตีไปสองร้อยสามสิบห้านี้ตีไปสองร้อยหกสิบห้า
เฮ้ยทุกคน
รีวิวของจาก Shopee อะไรเครื่องมือนาฬิกา
มันเดินได้
ปุ๊บ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้ไหม
โอ้ยของไป
ได้ สำคัญ ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้ไหมสีแดงได้สำคัญ ได้ พวกตัวเล็กๆนี่ได้ได้หมดเลยเหลือแต่ตัวนี้
ของใบไปสอง เอาของไปสองนี
สองตัวนี้ ใช้ไม่ได้
้
สองตัวนี้นะครับใช้ไม่ได้ หมุนแรงหลุด
ฮ่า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 
ตัวนี้ ได้ใช้ประโยชน์ได้ ได้ดีด้วย
เดี๋ยวหัว
ตัวนี้ค้อนใช้ประโยชน์ได้ดี
โอ้ มาตัดฟ้าแล้ว
ตัวนี้ ใช้ประโยชน์ได้ดีสำหรับในการ
โอ้มาตัดฟ้าแล้
ถอดข้างล่าง
ว
ตัวนี้นะครับล็อก
ว้า วโอ้โห
ตัวนี้ถามว่าใช้ประโยชน์ได้ไหม
ธรรมชาติดีมาก
ไม่มีก็ได้ไม่จำเป็น
โอ
แต่ตัวนี้
้
ใช้อะไรไม่ได้เลย
สวยละ
หมุนแรงขาด
โคตรสวยเลยอ่ะโอ้
เนี่ยตัวนี้จะขาดหมุนแรงขาดใช้อะไรไม่ได้เลยตัวนี้ทำมาหลอก
โอ้โคตรสวย
อันนี้ทำมาหลอก
โอ้
อันนี้ทำมาหลอก
โห โคตรสวยอ่ะ
อันนี้ก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้
สวย
อ่าสองอันนี้ใช้ไม่ค่อยได้
โอ้โห
นี่ก็มีตัวนี้สองตัวนี้ที่ใช้ไม่ได้
โคตรสวยอ่ะ
รีวิวของ
โอ้โห
จาก Shopee สามร้อยเอ้ย
โคตรสวย
สองร้อยสามสิบห้า มาดูอีกอันหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้สามร้อยหกสิบห้า
ลูก
รีวิวของจาก Shopee อันนี้เห็นไหมครับ
เหรียญ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ
ตัวนี้ใช้ล็อกเวลาในการถอด อ่า ถอด ที่เปลี่ยนฐานนาฬิกาข้างล่าง ล็อกแล้วก็หมุน ตัวนี้ โอเคใช้ประโยชน์ได้ตัวนี้จะเหมือนกับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้คือเป็นแบบนี้ถอดที่เป็นแบบนี้แต่ตัวนี้ถอดที่เป็นเฟือง พออันนี้เสร็จปุ๊บอันนี้จะเป็นอ่า
ข้าวโพด
เขาเรียกว่า ลูกอันนี้นะครับอะไร เพื่อจะให้ถอดชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่นี่จะอยู่ข้างใน จะเป็นแบบนี้ ใส่แทนตัวนี้ อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้หมดเลย เครื่องมือนี้ใช้ได้หมดเลยก็โอเคอยู่ ระดับหนึ่ง พอใช้ได้อยู่ ตัวนี้ตอกแรงหักนะครับ ตอกแรงหักนะครับตัวนี้ตอกแรงหักนะครับงัดหักนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มี ยางหุ้ม กันเด็ก ดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ไม่มียางหุ้ม ราคาต่างกันแค่สามสิบบาท ตัวนี้ ถอดหัวได้ หัวตัวนี้นะครับถอดได้หัวท้ายหัวถอดได้ อ่า
แล่
ค้อนเหมือนกัน
แต่แต่
ต่างกันครับสองตัวนี้
แต่แต่
ต่างกัน
แต่
ตัวนี้ก็จะคุม
แต่
เต็มเลย
ที่ช่วยด้วย
ตัวนี้ก็จะคุม
ไม่
นิดเดียว
มาเลย
ตัวนี้จะเหมือนตัวงัดคล้ายๆกับตัวนี้
อย่าตายเลย
ครับ
ตายเลย
คล้ายๆกับตัวนี้ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เขา โดนยิงเลย ไม่ไม่โดนยิงเรา
ตัวนี้นะฮะใช้งัด
มันยังยิงเรา
งัด ใช้งัด ก็ เหมือนคล้ายๆกับตัวนี้แหละประโยชน์กัน แล้วก็ตัวนี้เหมือนกับตัวนี้เลย แต่ตัวนี้ถุงหุ้มมาตรงนี้ไม่มี ตัวนี้เป็นข้อเหล็กเหมือนกันใช้เหมือนกันไม่ดี ไม่มีประโยชน์
เข้าใจ
ไม่ดีไม่มีประโยชน์แล้วก็ตัวนี้
เป็นคนเหล็ก
จะเหมือนกับตัวนี้ เป็นฐานรองเวลาเรา
คนเหล็ก
เสียบตัดสายนาฬิกา
ใคร เป็นคนเหล็ก เป็นคน
ถามว่ามีประโยชน์ก็มี
เหล็กกว่าว่า
ถ้าใช้เป็นอ่ะมี
เป็นคน เหล็ก
ถ้าใช้ไม่เป็นก็ไม่มี
ว่าน่าจะอยู่ใน
เป็นหาไม้หรืออะไรมาแทนก็ได้
ทะเล เป็นข้อมูล
อยู่ที่ว่า ในการใช้ ถามว่าสองชิ้นนี้ราคา ต่างกันถามว่า ถ้าให้ผมแนะนำให้ซื้อ
เรา
สองชิ้นนี้ ผมจะแนะนำให้ซื้อชิ้นไหน ผมบอกว่าผมจะแนะนำให้ทุกคนซื้อชิ้นนี้นะครับ
ปูไม่มี
เพราะว่า อะไหล่ส่วนมากจะอยู่ในชิ้นนี้
เราจะ
ใช้งานชิ้นนี้ สำคัญเลยเปลี่ยนผ่าน
คนเหล็กก็บอกว่าเป็น
ตัวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับตัวนี้ไม่ค่อยใช้ส่วนมากใช้ชิ้นนี้
รัสบอม ไอไอไอกระดึกกระเต
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้แหละ
ไอตูเฟ
ถ้าจะแนะนำให้ซื้อซื้อชิ้นนี้ราคาถูกกว่า อ่า สามสิบถูกกว่าสามสิบบาทแต่ว่าชิ้นนี้ใช้งานใช้ประโยชน์อะไรได้เยอะกว่าชิ้นนี้เนี่ย นาฬิกาพื้นๆตามบ้านเรือนที่เขาใช้ทั่วไป จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ล็อกถอดอย่างแบบนี้หมดทุกอันไม่เชื่อไปเปิดดู เป็นแบบนี้หมดทุกอันไม่ค่อยเป็นเฟือง แล้วตัวเนี้ยใช้ซื้อมาปุ๊บจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ร้อยเรือนมีอยู่แค่ไม่ถึงสิบเรือนที่ใช้อย่างนี้ ส่วนมากจะใช้ได้อย่างนี้ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครข้องใจหรือว่าอยากจะซื้อเครื่องมืออะไรที่แบบ พอจะให้ แนะนำให้แนะนำได้อยู่ครับ ไม่ใช่เครื่องมือแบบนี้อย่างเดียวอย่างอื่นก็แนะนำได้ คอมเมนต์มาครับผมเดี๋ยวจะ ไปตอบคอมเมนต์ว่าให้ช่วยแนะนำซื้อแบบไหนจะได้ดี เพราะว่าทุกคน ซื้อไปอยากจะได้ของที่ว่าใช้ได้หมดทุกชิ้นครับผม โอเคครับ ถ้าชอบใจให้กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ